ปมเงื่อนงำไว้ ย้อนกลับมาทางด้านน้อยหนา มาแล้วจ้า
ตอนนี้วินัยเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
อีน้อยนายอีตอแหล
ไอ้เล็ก มาได้ยังไงเนี่ย
ความมันบังเกิดแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้ยอีตอแหล อีแต้มแหลกนับ 1 ถึง
อะไร
8 3แปลบ เจอไอ้หนักเมื่อไรเดี๋ยวไฟจะแรบเลือดก็บอกกันว่าแสบพูดซ้ำ โทอีเต่ากระแดะกูจับแง่กระดองมึงก็นอนหงายท้องให้กูทำสีผมกับสีชุดมึงอะไรซีดกว่ากัน
ร้องบอกว่าอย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 ่า ร้องบอกว่าอย่า อย่าอย่า เฮ้ยมึงอย่ามาซ่าแถวนี้ ตัวกูจะเลวหรือจะดีอย่ามาอย่างกี้บอกย้ำเจ็บเตือนที่กูทนอยู่ ขอให้มึงรู้ เอาไว้
เข้ามา
กูทนเพื่อลูกในไส้ มันมีความหมายลึกล้ำแต่เดี๋ยวกูตบด้วยเตาแล้วเสียงให้หน้ามึงแตกแต่เดี๋ยวแม่ตบด้วยเตาแล้วเสียงให้หน้ามึงแตกชาตินี้อดแดกเตาดำ
อีน้อยหน่า
ทำไม
มึงใช้ให้วินัยไปฆ่ากู
แน่นอนอยู่แล้วเว้ย
ความจริงวินัยมันเป็นลูกกู
ไม่ได้
ชาติชั่วมึงนี่มันเลวหาที่เปรียบไม่ได้
ใครที่มันทำให้กูเจ็บมันจะต้องเจ็บกูได้แล้วมันเว้ย
วันนี้วินัยก็ไม่อยู่คุณอำนาจก็ไม่อยู่ไม่มีใครช่วยมึงได้กูจะฆ่ามึงอีน้อยนะ
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวจุดนี้นะครับจะเพิ่งกลับไปไหน มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับคุณพรชัย อ้าว ช่วยด้วย วินัยได้ยินสองเต็มสองหูครับ คำนี้มันคือสิ่งใด
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก
วินัยไม่เป็นไร แต่เมื่อคู่นี้
ทำไมลูก
สองหูของวิไลได้ยิน ที่ไอ้เสือหนัก มันเงื้อดาบจะฆ่าลูก แต่แม่บอกว่าอย่าฆ่าลูก มันหมายความว่ายังไงแม่
วินัย
เรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง
ใจเย็นก่อนลูก วินัยคงจะสับสนกังวลใจน่าดู เอาอย่างนี้นะลูกนะ สัญญากับแม่ หากแม้แม่เล่าความจริงให้วินัยฟัง วินัยอย่าโกรธวินัยอย่าเกลียดแม่นะลูก
แม่มีเรื่องอะไรที่จะบอกฉัน แม่บอกฉันมาให้หมด ฉันอยากจะรู้ความจริงที่มันค้างคาใจฉัน อย่างที่ฉันเจอไอ้เสือน่ะ มันก็พูดจาพิกล อยากให้ฉันรู้ความจริงว่ามันเป็นยังไง แม่บอกฉันเถอะ
ได้ลูกวินัย ขอให้วินัยรับรู้ไว้ด้วยเถิดทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำ แม่ทำเพื่อวินัยนะลูก
กลับแม่
ใน20 กว่าปีที่ผ่านมา แม่อยู่กินกับคุณอำนาจ อยู่กินกันใหม่ๆก็มีความสุขดี แต่นับตั้งแต่คุณอำนาจ แอบเอาอีวาสนาคนใช้มาทำเมีย แม่จับได้ เกิดมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันภายในบ้าน ไม่มีใครเลยลูก ไม่มีแม้แต่สักคนเดียวที่จะเข้าข้างแม่ ทุกคนพากันขับไล่แม่จากบ้านหลังนั้น ในระหว่างทางที่แม่เดินกลับบ้าน แม่ไปเจอกับไอ้เสือหนัก เกิดมีปากเสียงกับมันขึ้นอีก วินัย แรงหญิงหรือจะสู้แรงชายได้ ไอ้หนักมันต่อยท้องแม่ มันขืนใจแม่จนแม่ตั้งท้อง วินัยฟังแม่ดีๆนะลูก แท้ที่จริงแล้ว อีบุญน้อยมันไม่ใช่ลูกชู้ แต่คนที่เป็นลูกชู้ คนที่เป็นลูกชู้ ก็คือวินัยลูกแม่นะลูก วินัย
หลวงอำนาจได้แอบฟังรู้ความทั้งหมด จึงรู้ว่าใครคือลูกชู้
ฉันคือลูกชู้หรือนี่
วินัย
แม่จะให้ฉันฆ่าพ่อตนเอง ฉันจะไปหาพ่อเสือหน่อย
วินัย
ฉันจะไปหาพ่อ พ่อฉันกับพ่อ
จึงตบ ใบหน้าเจ้าตั้นครับโอ้
น้อยหน่า
หลบกูทำไมอ่ะ
เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเป็นเพราะเธออย่างนั้น
คุณอย่ามาโทษอะไร
ทำไมถึงเลวได้ขนาดนี้ทำไมเลวชั่วได้ขนาดนี้
หนูฉากสุดท้ายแล้วมึงก็ไม่ปล่อยกูเลย
ทำไม
ขอเถอะค่ะไม่มีตังค์ตัดไหม
เดี๋ยวกูตัดให้คุณรวย
น้อยหน่า
เอาเลยค่ะ
สรุปแล้ว
อยากได้ไหม
มันไม่ตัดให้มึงหรอกมันตัดให้น้องตองหมดแล้ว
อ้าว
ดูไอ้ห่านเขาพูดนะ
น้อยนา
ค่ะ
ทำไมทำแบบนี้ เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
คุณแม่
มันเป็นเพราะเธอใช่ไหม
ใจเย็นก่อน
บุญน้อย บุญน้อยไม่ใช่ลูกชู้
เอ้า อีน่าเป็นมะเร็งเหรอเนี่ย
ไอ้บ้ากูใจบอก
ฮะ
คุณอำนาจ ปกติฉันก็ดูแทบไม่ได้อยู่แล้ว นี่คุณยังมาดึงหัวฉันให้ถลอกปอกเปิกอีกเหรอคะ โอ้เหมือนเลย
เหมือนใคร
เหมือนอียูกิ
ใคร ฮะมึงทำคีโม
น้อยนะ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเธอ เธอต้องรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง
คุณอำนาจ
วันนี้แหละ ฉันจะล้างแค้นให้กับทุกคน ลูกเมียฉันต้องทนลำบากมาตลอด20 ปี วันนี้แหละฉันจะฆ่าเธอ
คุณอำนาจอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
ฉันไม่ได้
ฉันสำนึกผิดแล้ว
ฉันสงสารลูกและเมียฉันเธอมันเลวเกินไป
ครับอ้าว เรื่องกำลังไคลแม็กซ์ครับท่านผู้ชม เขาจะทำอย่างไร เรื่องทั้งหมดนี้ป่วนปั่นเป็นเพราะว่าน้อยหน่าคนเดียว สร้างความร้าวฉานทั้งหมด นั่นคืออาญารัก หมดเวลาทำการแสดงครับ
ขอบคุณอย่างสูงนะ
เลิกแล้วเจ้าแม่จ๋า
หากใครถูกใจผลงานคืนนี้ขอเสียงปรบมือส่งเสียงกรี๊ดดังๆ แฟนจ๋าขอลาไปก่อนผมขออวยพรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนผมขออวยพรให้นอนฝันดี คิดถึงก็รีบโทรหาแฟนจ๋าแฟนจ๋าขอลาคืนนี้ ญาติมิตรทุกที่ทั่วไทยเวลาหมดไปอย่าหมดไฟรักนี้ ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์ช่วยส่งเสริมและช่วยสร้างสรรค์โปรดคิดถึงกันบ้านบารมี แฟนจ๋าขอลาไปก่อนผมขอไว้พรให้นอนฝันดีแฟนจ๋าขอลาไปก่อนต่อไปด้วย Happy Birthday ครับ Happy Birthday ครับ เรามา Happy Birthday ให้กับผู้จัดหาในวันนี้คุณพี่พรชัยผู้จัดหาครับวันนี้เป็นวันเกิดพอดีนะครับ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ขออวยพรให้กับคุณพี่พรชัยครับ ผู้จัดหาในวันนี้ ขอให้คุณพี่นั้นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดเงินให้เงิน คิดทองให้ทอง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินล้าน ให้เป็นเศรษฐีรวยแล้วขอให้รวยอีกครับ Happy birthday to you.